ข้อดีของ SDLG หนึ่งก็คือในเรื่องของราคาครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณงานที่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างสมเหตุผลนะครับ
ใช้งานมาตอนนี้ร่วมปีแล้วครับ คือก็ไม่มีเสียจุกจิก
เท่าที่ใช้มา 7 ปีใช้งานดีนะฮะใช้งานคล่องตัวว่องไวรวดเร็ว
ปัญหายิบย่อยไม่มีใช้งานดี ทุกคนก็ happy ที่ได้ใช้แบรนด์นี้
SDLG นี่มีความคุ้มค่าสมเหตุสมผลกับราคา
การใช้งานดีครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกการดูแล service ตรงเวลา
ไม่ว่าจะเหนือหรือจรดใต้นะครับ เราเลือกของแบรนด์ SDLG ครับ
การเล่นของผมเลือกใช้ SDLG
สนใจครับก็ยินดีครับ คือถ้าเกิดทางนี้มีอะไรมานำเสนอเนี่ยเราก็จะพร้อมเปิดรับอยู่แล้วนะ
คันแรกใช้แล้วดีครับ ถ้ามีรุ่นใหม่นี่สนใจแน่นอนครับ
สนใจอยู่ครับ เพราะว่าราคาไม่สูงเกินไปไอ้คุณภาพที่เราใช้อยู่ก็เป็นที่ยอมรับ
ลองแล้วถูกใจซื้อเลย
ด้วยความเชื่อมั่นของแบรนด์ SDLG และบริการหลักการขายของ ITI เราซื้อแน่นอน
SDLG ของดีมีคุณภาพขนาดนี้ลูกค้าใช้แน่นอนครับ
ใช้แล้วดีซื้อแน่นอนครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าลองครับ ผมว่าเท่าที่ผมใช้มา SDLG เป็นแบรนด์ที่ number one